ลุ่มน้ำยมครอบคลุมพื้นที่จังหวัดแพร่และจังหวัดสุโขทัย เต็มพื้นที่ทั้งสองจังหวัดเป็นลุ่มน้ำที่ประสบปัญหาอุทกภัยซ้ำซาก โดยเฉพาะจังหวัดสุโขทัย ตั้งแต่อำเภอเมืองสวรรคโลกจนไปถึงอำเภอเมืองสุโขทัย ซึ่งเป็นเขตเศรษฐกิจสำคัญที่มักเสี่ยงต่อภาวะน้ำล้นตลิ่งอยู่เป็นประจำ จากแนวทางการบริหารจัดการน้ำในอดีตมีข้อจำกัด ในปัจจุบันจังหวัดสุโขทัยได้มีการปรับปรุงกำแพงป้องกันน้ำท่วมในเขตอำเภอเมืองให้มีความแข็งแรงและเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายน้ำให้ดียิ่งขึ้น ในส่วนพื้นที่ตอนบนได้มีการพัฒนาระบบเก็บกักน้ำและระบายน้ำจากแม่น้ำยมในเขตพื้นที่จังหวัดสุโขทัยเพื่อเพิ่มศักยภาพในการลดปริมาณมวลน้ำหลากก่อนที่จะไหลเข้าสู่เมืองสุโขทัยธานี อาทิเช่น การปรับปรุงเพิ่มความจุอ่างเก็บน้ำแม่ม่อง การผันน้ำออกสู่แม่น้ำน่าน ด้านเหนือประตูระบายน้ำบ้านหาดสะพานจันทร์ ได้มีการปรับปรุงคลองยมน่านในช่วงที่ตื้นเขินและคันดินตลิ่งต่ำ ซึ่งเป็นข้อจำกัดในการผันน้ำเข้าสู่แม่น้ำน่านในปีที่ผ่านมา ในส่วนของด้านท้ายประตูระบายน้ำบ้านหาดสะพานจันทร์ ตั้งแต่อำเภอสวรรคโลกจนถึงอำเภอเมือง มีการปรับปรุงคลองธรรมชาติให้สามารถรับน้ำแม่ยมได้มากขึ้น อาทิเช่น คลองตาเป้า คลองตาโฮ และคลองตาแฝง นอกจากนี้ในเขตอำเภอเมืองสุโขทัยเอง ยังมีแก้มลิงทุ่งทะเลหลวง หนึ่งในโครงการตามแนวทางพระราชดำริของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เป็นแก้มลิงรูปหัวใจ ความจุ 32.4 ล้านลูกบาศก์เมตร คอยช่วยรองรับน้ำหลาก ชะลอน้ำ และกักเก็บไว้ในช่วงปลายฤดูฝน สำหรับเป็นแหล่งน้ำต้นทุน หล่อเลี้ยงการเกษตร และอุปโภคบริโภคของชาวเมืองสุโขทัยตลอดช่วงฤดูแล้ง ไปจนกว่าจะเข้าฤดูฝนในปีถัดไป การบริหารจัดการน้ำและระบบระบายน้ำดังกล่าว ปัจจุบันสามารถรองรับปริมาณน้ำหลากที่จะไหลเข้าสู่จังหวัดสุโขทัยธานี โดยไม่เกิดผลกระทบได้ปริมาณ 1,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที อย่างไรก็ตาม ในอนาคตกรมชลประทานมีแผนพัฒนาระบบระบายน้ำให้สามารถรองรับปริมาณน้ำหลากที่จะเข้าจังหวัดสุโขทัยได้มากถึง 1,400 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที